แกยังไปเรียนอยู่ไหมอะ
แกจะถามทำไมอ่ะ
ฉันเห็นว่ามันใกล้จบกันแล้วอะ ฉันไม่อยากให้แกทิ้งเรื่องเรียน
นี่ ฉันถามแกจริงๆเหอะ เรียนจบไปมีใบปริญญา มันจะทำให้ชีวิตแกมันดีขึ้นได้จริงๆเหรอ
มันก็ทำให้ฉันได้งานที่ดีไง
งานที่ดี งานที่ดีของแกคืออะไรวะ เป็นพนักงานโง่ๆในโรงแรมให้เขาจิกหัวใช้แบบนี้เหรอ แกคิดว่าแกจะรวยขึ้นมาได้หรือไง มีแต่จะเป็นขี้ข้าเขาไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
แต่ถ้าแกเรียนไม่จบเนี่ย มันก็จะตัดโอกาสในชีวิตแกไปหลายอย่างเลยนะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย คนดังๆตั้งเยอะตั้งแยะที่เขาเรียนไม่จบอะ
แต่เราไม่ได้เก่งและก็ไม่ได้มีโอกาสแบบเขาไงก้าน
แกมันก็มักน้อยแบบนี้ไง ไม่รู้จักทะเยอทะยานอะ นี่เอาจริงๆ ฉันใช้ชีวิตอย่างแกไม่ได้หรอกนะ
แล้วที่แกเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย แกพอใจแล้วจริงๆเหรอ?